นี่ครับกะเพรา Coffee ครับ วิวหลักล้านนะครับ อืม ก็ส่วนผมต้องมานั่งตรงนี้ครับ นี่ของผมครับกะเพราเนื้อครับ อย่างอร่อยครับ เอาละครับ มาลองชิมกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ นี่อืม ก็ต้องบอกว่าอร่อยมากครับ ทีนี้ก็มาต่อด้วยเครื่องดื่มครับ ของผมสั่งเป็นนมชมพู นมสดเย็น แล้วก็ อเมริกาโน่ร้อนนะครับ เขาต้องยกชูพร้อมกับดูวิวไปด้วยแบบนี้ครับ อือหือ เป็นไงล่ะครับ เจียวอร่อยจริงๆครับ เนี่ยดูดิ
น้องพีทห้ามลงไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพีทตกลงไปขาเป๋เลย
เนี่ย อืม อร่อยจริง
พีทตกลงไปไง ตกลงไปนี่เนี่ยเห็นไหมบันไดมันพังเห็นปะ พี่ไปยืนตรงนี้แต่หมามาถ่ายรูปให้นะ
อืม ไอ้ส่วนของส่วนที่เป็นสวนนะครับ ของ กะเพราคาเฟ่สวยจริงๆครับ ดูนี่ดิครับ เขาทำสวยมากอ่ะ มันเป็นทางเดินเข้าไปเนี่ย อย่างเงี้ยเขียนว่าสะพานดอกไม้เขาวงกตนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิ โอ้เจ๋งจัง น่าเดินมากอ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดู อืม อ้าว แต่ตรงนี้อาจจะดู ผุๆหน่อยนะ ก็คงเปิดมานานแล้วล่ะครับ เนี่ยดอกอันเนี้ยมันสวยมากเลยครับ เนี่ย เนี่ยครับมันสวยมากครับ ดูสิครับ สรุป มันคือดอกอะไรครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านี่คือดอกไม้อะไรนะครับ แต่เขาปลูกได้สวยมาก นี่
น่าจะเป็นน้องดาวเรือง
เป็นดาวดอกดาวกระจายนั่นเองครับ น้องดอกดาวเรืองมุกนะ น่าจะเป็นมุกใช่ไหมครับ ก็เป็นเป็นมุกใช่ไหมก็คือมันคล้ายๆดอกดาวเรืองอะเนาะใช่ไหมครับ
ได้แต่ต้นมันน่ะเหมือนดาวเรืองแต่ดอกมันจะคนละอย่าง
อ๋อ
เนี่ยต้นต้นมันก็คล้ายๆกัน
นี่นี่ ดูต้นครับ
แต่ดอกมันจะบางมาก ถ้าดาวเรืองดอกก็จะเป็น
ทีนี้เขาปลูกได้สวยมากเลยเนาะใช่ไหมครับเขาจัด
ใช่เขาใช้หว่านเหมือน
เขาจัดได้สวยแบบมันดู แนวแนว ทุ่งทานตะวันเลยอะ
ใช่ อันนี้ก็คงใช้เมล็ดหว่าน แต่ทานตะวันตอนนี้ก็เฉาหมดแล้ว
สรุปไม่ได้รูปเลยสักรูปป้าวิ่งจับลูก
คิดไปไหนมาครับ
ไม่ได้รูปเลยสักรูปค่ะ วิ่งจับลู
ดูเหมือนจะสวยมากเลยนะครับ จักรยานเนี่ยอึ๊บอ่าซูมให้ดูก่อนเราจะไปก็โดยกันเราต้องเดินข้ามนี้ไปครับข้ามสะพานไม้นี้ไป นะครับเอาพีทรอด้วย ลูกผมก็ ใจร้อนน่าจะข้ามไปก่อนแต่จริงๆไม่ใช่ง่ายๆเอาเขาปิดไว้ไม่ให้ขึ้นพีท เขาไม่ให้ขึ้นน้องพัด
ใช่สะพานมันผุอ๋อสะพานมันพัง
สะพานมันผุแล้ว พังแล้ว
มันพังแล้วห้ามขึ้น
ห้ามขึ้นนะอดครับเราก็นึกว่าจะไปตรงนู้นได้ตรงนั้นสวยจริงๆนะ
ไม่หนูจะเข้าไปอยู่ในขึ้นนี้
นี่นี่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้แทน ใช่ป่ะไม่มีหลุมเนาะเราไปทางนี้แทนได้
ไม่มันเขาห้ามขึ้นนี่เขาปิดไว้นี่
ก็ไม่ได้ขึ้นไง ใช่ป่ะ ไปได้ไหม โอ้ยสวยมากเลยครับดูดิครับเราเห็นดอกใกล้ๆเนี่ยครับเขาเรียกว่าดอกดาวกระจาย ใช่ไหม
คอสมอสเราแต่น่า
ดอกดอกคอสมอสนะครับ
น่าจะคอสมอสนะที่เขาเรียกกัน
นี่ดูดิครับสวยมาก เนี่ยดูดิครับ จะถ่ายดูใกล้ๆนะว่าดอกตรงนี้สวยขนาดไหนนะครับต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ อ่าในสุดเราก็ มาถึงตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา เราจะไปที่จักรยานนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวเรามา
นะครับ สองข้างทางก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ย เนี่ยครับบ้านจิ๋วที่เราเห็นตอนเดิน
อ้าว
ตอนกินอาหารครับ
บ้านเก่า
เปิดประตูได้ครับเข้ามาดูนี่โอ้โห เขาสร้างซะน่ารักเลยนะครับ
เก่ามาก เก่ามากเลยเหรอคะ
และนี่แหละครับก็คือ ทุ่ง ดอกคอสมอสหรือบางคนบอกว่า ดอกดาวกระจาย ผมไม่ confirm นะครับ ครับแม้แต่ทางลงห้องน้ำครับ
อ้าวเดินดีๆนะอู้เป็นไดยากเลยอ่ะพีท
ก็ยัง แอบ มีสีสันนะครับนี่ห้องน้ำ
อุ้ยระวังนะคะลูก
ระวังครับระวังครับ
ระวังนะคะ
ระวังน้ำมันสูงนะ
อุ้ยป้า ป้าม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 าติด
อ้าว นี่มา
โอ๊ย
ห้องน้ำครับ
มาติด
อือเอาละครับเราก็จบทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมลองมาเที่ยวกันดูนะครับ
ไปขึ้นรถไฟไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันต่อนะครับ